ฝรั่งกับแอปเปิ้ลสองผลไม้ยอดฮิตที่คนไทยหลายคนต้องเคยกิน แต่ถ้าถามว่าระหว่างฝรั่งกับแอปเปิ้ลใครเป็นผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพมากกว่ากันคำตอบอาจไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะทั้งสองอย่างต่างก็มีข้อดีเฉพาะตัว มีคุณค่าทางโภชนาการที่โดดเด่น และยังถูกหยิบมาใช้ในเมนูอาหารคลีน หรือของว่างสุขภาพอยู่เสมอ แล้วเราจะเลือกกินอันไหนดี ก่อนอื่นเรามาดูคุณประโยชน์ของแต่ละอย่างกันก่อน ฝรั่งเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อเรื่องวิตามินซีแบบจุกๆ บางพันธุ์อย่างฝรั่งแต้นสีทอง ให้วิตามินซีมากกว่าส้มถึง สี่ เท่า แถมยังมีใยอาหารสูงมาก ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายและการดูดซึมน้ำตาล เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำตาลในเลือด หรือมีแนวโน้มเป็นเบาหวาน อีกทั้งยังมีไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระดีๆ ที่ช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งบางชนิด ฝรั่งยังเหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก เพราะมีแคลอรี่ต่ำและทำให้อิ่มนาน แต่ต้องกินแบบไม่จิ้มน้ำตาลหรือพริกเกลือ เพราะสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้พลังงานสูง และเสี่ยงต่อสุขภาพมากกว่าผลไม้ แอปเปิลก็ไม่น้อยหน้า เป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง มีไฟเบอร์ที่ชื่อว่าเพคติน ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และลดระดับคอเลสเตอรอลได้ดี มีการศึกษาหลายชิ้นยืนยันว่า การกินแอปเปิลวันละลูก สามารถช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง และแม้แต่บางชนิดของโรคมะเร็ง แอปเปิลยังมีสารควเซติน ที่ช่วยต้านการอักเสบ และส่งผลดีต่อสุขภาพสมองในระยะยาว รวมถึงยังมีน้ำตาลธรรมชาติ ที่ทำให้พลังงานอยู่ได้นาน เหมาะกับคนที่ต้องการความสดชื่น แต่ไม่อยากกินของหวานจัดๆ เมื่อเทียบกันในเรื่องแคลอรี่ ฝรั่งหนึ่งผลประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม มีพลังงานราว หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ ขณะที่แอปเปิลขนาดกลางประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม มีพลังงานราว เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า กิโลแคลอรี่ ไม่ต่างกันมาก แต่ฝรั่งจะมีวิตามินซีมากกว่า ส่วนแอปเปิลจะเด่นเรื่องไฟเบอร์แบบละลายน้ำและสารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายกว่า และแบบนี้ฝรั่งหรือแอปเปิลเหมาะกับใคร คำตอบคือขึ้นอยู่กับเป้าหมายสุขภาพของแต่ละคน ถ้าคุณกำลังลดน้ำหนัก ต้องการไฟเบอร์เพื่อช่วยให้อิ่มท้อง และต้องการวิตามินซีสูงๆ ฝรั่งอาจเป็นตัวเลือกที่ดี โดยเฉพาะถ้าคุณไม่ใช่คนที่แพ้ผลไม้เนื้อหยาบ หรือมีปัญหาเรื่องฟัน แต่ถ้าคุณต้องการดูแลหัวใจ ลดคอเลสเตอรอล หรืออยากได้สารต้านอักเสบที่หลากหลาย แอปเปิลก็อาจเหมาะกว่า โดยเฉพาะถ้าคุณกินทั้งเปลือก ซึ่งเต็มไปด้วยสารดีๆ ที่ช่วยให้สุขภาพดีแบบยั่งยืน อีกเรื่องที่ควรพูดถึงคือ ดัชนีน้ำตาล หรือ จี ไอ ฝรั่งมีค่า จี ไอ ต่ำกว่าแอปเปิลเล็กน้อย ทำให้การดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดช้ากว่า เหมาะสำหรับคนที่ต้องควบคุมน้ำตาลหรือเบาหวาน แต่ถ้ากินแอปเปิลพร้อมกับโปรตีนหรือไขมันดี เช่นกินกับอัลมอนด์หรือโยเกิร์ตไม่หวาน ก็ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลได้เช่นกัน และอีกเรื่องคือการกินง่าย ฝรั่งส่วนใหญ่มักต้องปอกเปลือกและหั่นก่อนกิน เพราะเปลือกค่อนข้างเหนียวและมีเนื้อแข็ง ส่วนแอปเปิลสามารถกินทั้งลูกได้เลยโดยไม่ต้องปอกเปลือก ถ้าล้างให้สะอาด แถมยังสะดวกพกพา เป็นผลไม้ที่เหมาะกับชีวิตเร่งรีบ แล้วถ้าเลือกไม่ได้ล่ะ จะกินทั้งสองอย่างได้ไหม แน่นอนว่าได้ เพราะการกินผลไม้หลากหลายชนิด จะช่วยให้ร่างกายได้รับวิตามิน แร่ธาตุ และใยอาหารหลากหลายแบบ ไม่ยึดติดอยู่กับคุณประโยชน์แบบใดแบบหนึ่ง และลดความเสี่ยงจากการกินอาหารซ้ำซาก สุดท้าย ฝรั่งกับแอปเปิลต่างก็เป็นผลไม้ที่ดี มีประโยชน์ และควรอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการเลือกอันไหนดีกว่า คือการเลือกให้เหมาะกับเป้าหมายสุขภาพของตัวเอง และกินในปริมาณที่พอดี หลีกเลี่ยงการเติมน้ำตาลหรือเครื่องจิ้มเกลือจัดๆ แล้วคุณล่ะ เลือกทีมไหน ฝรั่งหรือแอปเปิล ถ้าอยากให้สุขภาพดีแบบเต็มพิกัด อาจไม่ต้องเลือกข้าง เพราะคุณสามารถกินทั้งสองอย่างได้อย่างฉลาดก็พอแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง รู้ไว้ใช้จริงไว้เลยนะ